นะ
จ๋า ไม่จับเหรอ ไม่จับนะ
จับมา ไม่ จับมา
อย่าจับนะแต่ว่าจะลองจับ
จะไป
แบ่งกันไหม
เป็นกันแล้ว
<laughs> แบ่งกันแล้ว แบ่งกัน
มาแบ่งกัน
มีอันเดียวเหรอคะ
ไม่มันมีสองอันเอามาแบ่งกัน
อ๋อพี่พลอยเอามาแบ่งกันให้แม่แบ่งให้ให้แม่จ๋าแบ่งให้เร็วให้แม่จ๋าแบ่งให้เร็ว แม่จ๋าแบ่งให้หน่อย
โอ้ยกางเกงยีน
เ
อ้าว
<laughs> เอา เอาให้มาเอาโนโนนะ
เนี่ยมันไม่มีที่ปิดเนี่ย เอามากับพ่อย
เอาเอา เอา
เอานั่นกับพลอยมาเร็ว
เอา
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 ให้
โอ้
เอามาเร็ว
เอามาแล้ว
พี่พลอยพี่พลอยมันมีสองอันอยู่ในนั้นเอามาแกะออกแกะออกแกะออกไม่ใช่เนี่ย
ไม่
มาแม่จะแกะให้ดู
ให้แม่แอนแกะให้ดูอ่ะ
ไปดูต่อไป
ให้แม่แกะให้ดูนะ ดูนะดูนะ
นี่ไง
หนึ่งสองหลับตาหลับตาหนึ่งสองหลับตาก่อน เย้ เห็นไหม แล้วใส่อะไรล่ะใส่อะไร
ไหนไหนใส่ตรงไหน
นี่ทางจะชิว
ใส่นม
เออ
แต่จุก
เฮ้ยอย่า
เหม็น
เนี่ย
หอมไหม
ไหมอยู่ไหม
ว้ายโอ้ยหนูจะมาใส่ให้แม่เหรอเนี่ย
ฮะใส่แม่ดิเอาติดให้แม่ดิติดเข้าไป
โอ้โหพ่อว่าติดบอกเลย
ใช่
โอเค
ติดจมูก
ติดนม ตัวติดนม
แล้วที่ร้องแล้ว จ้ะ แกะนะ
ค่ะ
แต่นะ
แกะนะ
ห้าม
ไม่
ไม่สบาย
ไม่
ไม่สบาย
ไป
ห้ามแกะห้ามแกะนะห้ามแกะนะ
โอ้ย
โอ้ไม่สบาย
โอ้ไม่สบาย โอ้ไม่สบาย
ไม่สบาย
ติดหน้าผากเลยค่ะติดหน้าผากเลย
เอาไม่บาย
โอ้ไม่สบายเอามืออย่างเงี้ย มือเอาหลังมือเอาหลังมือ
อ้าว
โอ้โห
ว้าว
ติดเหมือนเพชรเร็วเพชรติดนะเพชรติด อ๋อติดให้เพชร